วันนี้เจ้าหนี้พอไม่มีใช้ก็บังคับต่อสายให้ไปหาป๋านั้นป๋านี้ กลายเป็นหนี้ 7-8 เจ้าเงิน 30,000 กลายเป็นเงิน 4-5 แสนเป็นล้านเดือดร้อนทุกตลาดนะครับคนจนทั้งแผ่นดินนะครับก็บอกให้ไปแจ้งความที่โรงพัก ไปโรงพักเลย ปรากฏเขาตอบว่าสส ตำรวจบอกว่า เป็นหนี้ก็ต้องชดใช้อะไรมันผิดกฎหมายนะครับพรบทวงหนี้ ทำอย่างนี้ได้ยังไงท่านนายกอยู่ไหนเนี่ยฟังหรือเปล่าถ้าท่านพูดเรื่องนี้ไป3 วันจบ กล้าพูดไหมลูกน้องท่านใช่ไหม ถึงนายทหารนายตำรวจทั้งหลายอ่ะ มีบางคนอ่ะ ไปเป็นหัวซะเอง ทำความเดือดร้อนให้พี่น้องน้ำตาเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มตลาดสด บางคนไปนั่งเฝ้า ถังแก๊สเลยนะครับถ้ามึงไม่จ่ายขอโทษครับ ไม่ให้ผัด เปิดแก๊สไม่ได้ ถือปังตอไปด้วย บ้านนี้เมืองนี้อยู่ใน วงล้อมอยู่ใต้อำนาจอิทธิพลของแก๊งทวงเงินกู้เหรอครับทั้งนายตำรวจทั้งทหารส่วนหนึ่งอะทั้งนอกราชการและรับราชการเป็นนายหัวให้พวกนี้ครับ
เมื่อเดือนกุมภา64ผมอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องตั๋วช้างไป ด้วยความหวังว่าพลเอกประยุทธ์จะรู้ตัวเสียทีว่ามีตำรวจเลวๆบางคน บางกลุ่ม ไปดึงเอาสถาบันพระมหากษัตริย์มาตอบสนองต่อผลประโยชน์อันมิชอบของตัวเอง แล้วรีบไปปราบปรามคนเหล่านั้นเสียให้สิ้นซาก พร้อมทั้งหามาตรการป้องกันไม่ให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นได้อีกต่อไป แต่แล้วนี่คืออะไร ตลอด1 ปี 5 เดือนที่ผ่านมา พลเอกประยุทธ์รู้ทั้งรู้ แต่กลับยังปล่อยให้มีคนทำตั๋วช้างภาค 2ขึ้นมาได้ ทั้งการออกแผนตั้งหน่วยเถื่อนที่มีตำรวจระดับผู้ช่วยผบ.ตร.อนุมัติให้ในนามผบ.ตร.ด้วยนั้น ยังคงใช้อำนาจได้จนถึงปัจจุบัน เรื่องใหญ่โตขนาดนี้โจงแจ้งขนาดนี้พลเอกประยุทธ์ยังทำไขสือไม่รู้ไม่ชี้ปล่อยให้คนที่มากด้วยข้อครหามาอยู่ในตำแหน่งแห่งที่ที่กระทบกระเทือนไปถึงพระเกียรติยศศักดิ์ศรีและความปลอดภัยของสถาบันพระมหากษัตริย์มาได้ตั้งนานขนาดนี้ สรุปแล้วที่ชอบอ้างความจงรักภักดีโหนสถาบันอยู่เป็นกิจวัตรเป็นเรื่องโกหกปลิ้นปล้นลวงโลกทั้งนั้นใช่ไหม
ตั้งแต่1รายการที่1ถึงรายการที่9นะครับเป็นไทม์ไลน์งบประมาณนะครับที่ทาง สภาผู้แทนราษฎรนะครับ ก็ได้ อนุมัติงบประมาณให้ไปแล้วนะครับก็ขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่ เบิกจ่ายงบประมาณไปแล้ว สไลด์ที่12ครับ ค่าโง่เรือดำน้ำครับท่านประธาน ถามบอกว่าทำไมถึงเรียกว่าค่าโง่เรือดำน้ำครับท่านประธานครับรูปนี้ก็คือเงินงบประมาณทั้งสิ้นเนี่ย 44,222 ล้านบาท เป็นโครงการนะครับท่านประธานเห็นไหมครับ ตั้งแต่ลำดับที่1ถึงลำดับที่9ที่ผมได้เรียนท่านประธานไปนะครับว่าในงบประมาณ 44,222 ล้านบาทเนี่ยเอาไปทำอะไรบ้าง ท่านประธานจะเห็นนะครับว่านอกจากเรือดำน้ำ3ลำแล้วเนี่ย ยังมีเรือนะครับ LPD หรือ เรืออเนกประสงค์ยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่นะครับเนี่ยลำที่อยู่ ด้านล่างนะครับตรงกลางเนี่ยท่านประธาน ลำนี้นะครับสำหรับปฏิบัติการนะครับสนับสนุนเรือดำน้ำเนี่ย ลำนี้ก็ประมาณ 6,000 กว่าล้านนะครับ ซึ่ง ขณะนี้นะครับก็ได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าจอดเรือคลังเก็บตอร์ปิโดต่างๆเนี่ยก็ได้ดำเนินการแล้วนะครับ ขณะนี้ท่านประธานครับ เรามีค่าโง่เรือดำน้ำเนี่ย ที่ต้องจ่ายไปทั้งสิ้นแล้วนะครับ 21,722 ล้านบาท เป็นเงินมหาศาลในภาวะที่ประเทศกำลังเดือดร้อนจากภาวะวิกฤตเศรษฐกิจในขณะนี้นะครับแต่เราจ่ายเงินไปแล้วปรากฏว่า ไม่มีเรือดำน้ำครับ ซึ่ง ผมต้องเรียนท่านประธานครับว่าตรงนี้เนี่ยผมขอใช้คำว่าเป็นค่าโง่ครับ 21,722 ล้านคือค่าโง่เรือดำน้ำ เรือดำน้ำดีเซลนะครับรุ่น S26T เนี่ย3ลำ ลำที่1ครับจ่ายค่าโง่ไปเรียบร้อยแล้ว 12,400 กว่าล้าน ลำที่2กับลำที่3ยังไม่ได้ซื้อนะครับถ้าซื้อไปเนี่ยความเสียหายก็ยิ่งหนักนะครับประเทศชาติยิ่งเดือดร้อนนะครับ งบประมาณก็ไม่มีเงินก็ต้องกู้เข้ามาครับ14ครับ ผมขอสรุปเรื่องค่าโง่เรือดำน้ำ 21,722 ล้านบาทครับท่านประธาน พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย จะต้องรับผิดชอบครับ 1. โครงการจัดหาเรือดำน้ำของกองทัพเรือไทยเนี่ย มูลค่า 44,222 ล้านบาท 2. เรือดำน้ำลำแรกมูลค่า 12,500 ล้านบาท เกิดปัญหา ไม่มีเครื่องยนต์และหยุดต่อเรือ 3. โครงการที่เป็นส่วนสนับสนุนโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำ3ลำของกองทัพเรือเนี่ย จ่ายเงินนะครับไปแล้วเนี่ย ทั้งสิ้นเนี่ย 21,722 ล้านบาทนี่คือค่าโง่เรือดำน้ำครับ 4. จ่ายเงิน ไปแล้ว 21,722 ล้านบาทแต่ไม่มีเรือดำน้ำสูญสิ้นงบประมาณแผ่นดินโดยเปล่าประโยชน์ครับ นี่คือทั้งหมดที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยในฐานะรัฐมนตรีกลาโหม ท่านต้องรับผิดชอบครับ
ดิฉันและพรรคก้าวไกลนะคะ คิดว่าถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างสังคมไทยไม่อาจจะเดินหน้าต่อไปได้อย่างมีอนาคตได้อีกแล้ว ท่านประธานคะดิฉันเรียกร้องให้ปล่อยบุ้งเนติพรปล่อยใบปอณัชนิตและนักต่อสู้ทางการเมืองทุกคนเพื่อคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คืนความยุติธรรมให้กับประชาชนและคืนความยุติธรรมให้กับสังคมนี้โดยด่วนที่สุดค่ะ และด้วยเหตุผลที่ดิฉันได้กล่าวมาทั้งหมดดิฉันไม่สามารถฝากอนาคตของประชาชนเยาวชนคนหนุ่มสาวในประเทศนี้ ไว้ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต่อไปได้ และดิฉันไม่อาจไว้วางใจให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ดำรงตำแหน่งต่อไปแม้อีกเพียงเสี้ยววินาทีเดียว และดิฉันจะขอเชิญชวนเพื่อนสมาชิกผู้แทนราษฎรในสภาแห่งนี้ค่ะร่วมกันยืนตรงอย่างทนงองอาจ ทำหน้าที่ผู้แทนที่มีกระดูกสันหลังช่วยกันปลดล็อกชนวนระเบิดจากระบอบที่พลเอกประยุทธ์สร้างขึ้นมาด้วยการเริ่มต้นเอาพลเอกประยุทธ์ออกไปค่ะและนี่คือภารกิจสำคัญทางประวัติศาสตร์ของพวกเราทุกท่านที่เป็นผู้แทนที่มาจากพี่น้องประชาชนร่วมกันรับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนด้วยกันค่ะ และท่านประธานคะหลังจากที่พลเอกประยุทธ์พ้นอำนาจไปแล้วนะคะดิฉันขอเรียกร้องให้มีการคืนความยุติธรรมให้แก่ประชาชนทุกคนที่ถูกดำเนินคดีทางการเมืองนับตั้งแต่รัฐประหารปี 57 ด้วยกระบวนการที่ไม่ชอบธรรมของพลเอกประยุทธ์เป็นต้นมา ท่านประธานคะไม่ควรมีใครที่ต้องถูกคุมขังไม่ควรมีใครต้องตายหรือย้ายประเทศเพียงเพราะเขาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองหรือแสดงออกที่แตกต่างจากท่านผู้นำหรือเพียงเพราะพวกเขาต้องการต่อต้านอำนาจที่ไม่ชอบธรรมที่มาจากการทำรัฐประหารเพื่อล้มล้างการปกครองค่ะ และนั่นนะคะคือก้าวแรกและก้าวปกติคืนความปกตินี้ให้สังคมไทยให้ประชาชนยังเชื่อมั่นว่าพวกเรายังสามารถจะอยู่ในสังคมนี้ร่วมกันได้ไม่ว่าใครจะมีความคิดความเชื่อและความฝันที่แตกต่างกันอย่างไรก็ตาม ขอบคุณค่ะท่านประธาน
พูดกันว่าผมยอมรับนะว่ามีการใช้สปายแวร์หรือระบบ แอบฟังหรือเจาะข้อมูลของพี่น้องประชาชนในระบบมือถือนะ ก็เห็นอยู่ครับเห็นในโซเชียลมีเดียหลาย หลายช่องทางก็เอาไปปั่นกันนะครับ ซึ่ง ผมก็มาดูในคลิป ย้อนไปในที่ผมพูดนะฮะผมก็ดูแล้วผมไม่ได้พูดว่ามีนะ ผมแค่พูดว่าผมศึกษาอยู่เรื่องนี้แล้วก็รู้ว่ามีระบบนี้นะครับ เพื่อใช้ในเรื่องความมั่นคงและเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดพวกเกี่ยวกับก็คือพวกจับผู้ก่อการร้าย แอบฟังคนค้ายาเสพติดเนี่ยซึ่งมันเนี้ยมันมี นะแต่ผมจะบอกว่ามีในเมืองไทยนะฮะผมไม่ได้พูดว่ามีในระบบราชการไทยบอกว่ามีใช่ระบบนี้เคยเห็นได้ยินอยู่นะครับ แล้วผมก็ยืนยันว่าในกระทรวงผมก็ไม่ได้มีนะครับไม่ได้ทำ ในส่วนที่รับผิดชอบรัฐบาลทำไม่มีเพราะอำนาจตามกฎหมายไม่มีนะครับ แต่พวก คนบางกลุ่มก็ไปบิด ไปพูดบิดเบือนหาว่าผมยอมรับว่ามีนะ ซึ่งในความหมายผมมีคือผมรู้มันมีใช้อยู่ในประเทศ ก็มันก็มีจริงๆมีขายอยู่อะแต่มันไม่ได้มีในประเทศไทย นะครับ
ท่านประธานครับ พลเอกประยุทธ์ ท่านอาจจะมีเปกัสซัสของท่าน แต่ผมก็มีนาตาชาโรมานอฟของผม ลองดูคลิปนี้เพื่อยืนยันว่าเครื่องสกายแวนยังทำงานได้ คลิปนี้นะครับท่านประธาน ถ่ายได้ไม่กี่สัปดาห์ก่อนนี้เอง เครื่องยนต์จากเครื่องบินสกายแวนที่กำลังอุ่นเครื่องอยู่นี่แหละ ที่พลตำรวจตรีกอไก่จะเอาไปรวมกับเศษเหล็ก ชัดเจนนะครับว่ายังใช้งานได้ ซึ่งเมื่อไปสำรวจราคาตลาดกับผู้จำหน่ายรายต่างๆแล้วจะพบว่าเครื่องยนต์อะไหล่ดังกล่าวมีมูลค่ารวมกันสูงถึง111ล้านบาท แต่ปรากฏว่า บริษัทคู่สัญญาตีราคาเศษเหล็กกับเครื่องยนต์ยำรวมกันในราคาแค่ 2.5 ล้านเท่านั้น
ขอความร่วมมือให้พี่น้องประชาชนได้ประหยัดพลังงานผมก็เลยเอามาโชว์ท่านประธานครับว่าวิธีประหยัดพลังงานอยู่ในนี้ฮะ อภิวันอยู่บำรุงผมแจกวิธีประหยัดพลังงาน ช่วยนะช่วยคนละอันวิธีประหยัดพลังงานฮะ ลองดู พัดไปเรื่อยๆวิธีที่สองที่ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพลังงานบอกพี่น้องประชาชนท่านประธานครับ นี่ลงทุนซื้อมาเลยนะเนี่ย500ค่าส่ง300นี่ เขาเรียกว่าเตาเศรษฐี ท่านประธานเคยเห็นไหมฮะ เนี่ย ท่านประธานอาจจะนั่งไกลท่านดูตรงสัญลักษณ์ตรงนี้นะข้างหน้าเนี่ย มันเขียนเหมือนกับเบอร์5สนับสนุนโดยกระทรวงพลังงาน รัฐมนตรีสุพัฒน์พงษ์อยู่ไหนอะมาหน่อย เดี๋ยวจะได้รู้ว่ามันแพงเพราะใคร มันเขียนว่าเตาเศรษฐีใช้แล้วดีมีแล้วรวยนายกบอกจะขอลดค่าลงกันและจะใช้เป็นตัวเลือกสุดท้าย ในการใช้กฎหมายควบคุมโรงกลั่นขอแบ่งกำไร โรงกลั่นน้ำมันรวยเอารวยเอารวยเอา เพราะอะไรครับ ก็เพราะท่านนายกไม่ได้ไปเจรจาจริงไง หลอกประชาชนไปวันๆ
ล้มเหลวบริหารประเทศนี้ก็เพราะผู้นำโง่ นะครับไม่มีวุฒิภาวะบ้าอำนาจลองฟังคลิปดูนะครับ
ก็ไม่ได้ด้วย ต่อปากกับฉันหรอก ต่อปากต่อคำก็ไม่ได้ก็ออกไปข้างนอกรถ ให้พูดเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้ห่าถ่ายออกมาใส่ทีว่าผมไม่ชิวทีโน่นนี่ เนี่ยเขาเรียกว่าจิตใจมันต่ำไง ด่าที สั่งไปนี่ผมสั่งนี่คือนโยบายไงแล้วไอ้บ้า ไอ้ไงผมไม่ขี้ข้าแล้วไงวะ
อย่าไปไล่ล่ากันมากนักเนี่ยไล่ล่าเดี๋ยวจะไล่ล่าแล้วตีออกแต่แล้วเดี๋ยวจะไล่นายกออกก็กฎหมายเข้ามาอย่างนี้มาไล่สิ ไล่สิไล่ให้ได้สิ ผมไม่ท้าทายแต่ผมไม่ออก
แบ่งเขต แม่งตายห่ากันให้หมดยังไงไม่รู้ไอ้เรื่องสังกะบวยพวกนี้
เธอทำงานหนังสือพิมพ์อะไร
พอท่านนายก
เป็นบ้าหรือไง เขียนอะไรก็ไม่รู้ทุกวัน
อย่าใช้คำ
จะเอาอะไรตั้งหนา เก่งนักหนามาบริหารมาสมัครเป็นสสนะ
มันหนึ่งท่านบอกให้ผมไปทำถนนสองท่านบอกว่าประโยชน์น้อยสามใช้งบประมาณเปลืองแล้วกูทำยังไงวะ ปัดโธ่
นะสมองมี 84,000 เซลล์มั้ง ซึ่งไม่มีคอมพิวเตอร์ไหน เก่งเท่าสมองเราอะ
จะมาทำเสียงกับผมเข้าใจเปล่า เบื่อใช่ไหมโอเคไม่เป็นไร คุณเบื่อผมไม่ได้ผมก็เบื่อคุณไม่ได้เพราะคุณเป็นคนไทยจำไว้ ไม่เป็นไรขอบคุณที่เบื่อ
ควายไทยอะคะควายฝรั่งมันอดทนกว่าควายฝรั่งไง
ควายประเทศอื่นนะ จะได้บอกไอ้นี่เป็นอย่างเดียว
ท่านประธานครับ ผมเองก็อายุ70กว่าแล้วนะครับ เห็นนายกรัฐมนตรีมาหลายท่าน ไม่เคยเห็นนายกรัฐมนตรีคนไหนที่เลวทรามนะขาดภาวะผู้นำบ้าอำนาจอย่างนี้เลยนะครับ ไปไหนก็ถูกขับไล่นะครับ ลองดูไปไหนก็ถูกขับไล่ไม่ว่าจะเป็นที่ชัยภูมิหรือเชียงใหม่นะครับ ครับ บางแห่งยังมีการให้ของลับอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับ ถ้าเป็นผมผมไม่ทนอยู่หรอกไม่ได้ด้านนะครับลาออกไปนานแล้วนะครับ
จากการวิพากษ์วิจารณ์หรือการอภิปรายของท่านมาผมก็ยินดีรับไปทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเรื่อง ส่วนตัวผม เรื่องการ เรียกว่าไม่มีคุณสมบัติอะไรทั้งสิ้นนะ ก็เรื่องแรกก็คือที่ผมเคยพูดคำว่า 840,000 เซลล์เลยผมพูดเร็วไปนิดนึง นะจริงๆแล้วผมตั้งใจพูด 840,000 ล้านเซลล์ ใช่ไหมมัน840,000ไงผมจำตัวเลขตรงนั้นมันมีถึงล้านล้านเซลล์อะนะ เพราะนั้นผมก็เร็วไปหน่อยอารมณ์มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันนั้นนะและภาพที่ท่านมาออกหลายๆครั้งนะมันเป็นภาพในอดีตผมยังทำใจอยู่กับนักข่าวเขา นะเพราะว่าท่านก็เอาแต่เฉพาะเวลาผมตอบท่านไม่ดูเวลาเขาถามผมแล้ววันนี้ผมก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะละ นะจะเห็นได้ว่าผมก็อารมณ์ดีขึ้นเยอะในสภาใช่ไหม นะถึงแม้ว่าท่านจะพยายามให้โยยุผมตาม อะไรล่ะ ที่ท่านวางแผนไว้ก็ตามนะผมก็ยังอดทนได้อยู่ถึงเวลานี้นะครับ
ในเรื่องของราคาไฟฟ้าครับ ใช้งบประมาณไปแล้วกว่า แสนล้าน จากกฟผ.นะครับสสวรภพของผมครับอภิปราย ว่า ค่าไฟที่แพงเนี่ยมาจากค่าพร้อมจ่ายและการเอื้อในทุนว่ามีการที่ เพิ่มกำลังการผลิตเยอะเกินกว่าความต้องการที่ต้องจะใช้จริงสสวรภพอภิปรายว่าอย่างนี้ครับว่าถ้าเอากำลังการผลิตลบความต้องการสูงสุดหารด้วยความต้องการสูงสุดจะเห็นว่า 54% เป็น buffer ของการใช้ไฟในประเทศไทยอันนี้สูงเกินไปแล้วยังต้องใช้ค่าพร้อมจ่ายให้กับโรงไฟฟ้าอีก6โรงที่ไม่ได้เดินเราสร้างไว้แต่เราไม่ได้เดินเราเดินแค่6เท่านั้นเองอีกครึ่งนึงเนี่ยไม่ได้เดินแต่ว่าเราต้องจ่ายต้นทุนจ่ายกำไรและจ่ายดอกเบี้ยให้กับโรงไฟฟ้าของนายทุนพวกนี้อันนี้คือค่าไฟที่เพิ่มขึ้นมาสลึงหนึ่งทันทีจากเสือนอนกินเหล่านี้ท่าน นายกรัฐมนตรีให้ท่านรัฐมนตรีสุพัฒน์พงษ์มาชี้แจงท่านบอกสสวรภพ คุณคำนวณผิดจริงๆมันแค่ 35% พอผมไปดู54กับ 35% ผมรู้เลยว่าท่านรัฐมนตรีมั่ว ท่านแถมาเลยครับ ท่านไปใช้วิธีคิดแบบนั้นครับท่านเอากำลังการผลิตลบความต้องการสูงสุดแล้วก็หารด้วยกำลังการผลิตมันเลยออกมา 35% อันนี้นี่จริงๆแล้วไม่ต้องใช้ถึงขนาดสสไม่ต้องใช้ถึงขนาดรัฐมนตรีครับน้องๆเด็กประถมปลายก็ต้องคำนวณเป็นครับว่าวิธีคิดแบบนี้เป็นแบบไหนแล้วผมไปดูมาแล้วครับว่าอย่าง Energy ของอเมริกาอย่าง EGAT ของประเทศไทยจริงๆเขาใช้สูตรไหนในการคำนวณเขาคำนวณกันแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นสสวรภพพูดถูกแล้วท่านรัฐมนตรีนั่นแหละที่พูดผิดเพราะรัฐมนตรีพูดผิดปุ๊บก็ปกป้องก่อนว่าค่าพร้อมจ่ายนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์เกิดขึ้นเมื่อ8ปีที่แล้วโบยไปทางฝั่งขวามือเพื่อนของผม ไม่ใช่เรื่องเลยครับ มันมีอยู่มา8ปีแล้วก็เป็นหน้าที่ของท่านในฐานะผู้นำที่จะต้องเจรจาถ้าท่านมีความกล้าพอที่จะชนกับนายทุนท่านก็ไปเจรจากับเขาว่าสถานการณ์ตอนนี้มันไม่เหมือนที่ผ่านมามีทั้งเรื่องเกี่ยวกับโควิดมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับภูมิรัฐศาสตร์ขอที่จะเวฟ เรื่องแบบนี้ได้ไหมซึ่งอันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่คิดเอาเองนะครับแต่ละประเทศที่มีวิธีคิดแบบนี้ก็ทำแบบนี้เช่นเดียวกัน เขาก็ไปเจรจากับนายทุนผู้ผลิตไฟฟ้าของเขาเพื่อที่จะสามารถที่จะทำให้ค่าไฟของพี่น้องประชาชนถูกลงได้อันนี้คือไว้วางใจไม่ได้กับการบริหารที่ผิดพลาดการบริหารที่ไร้ประสิทธิภาพ ผมมีคำแนะนำไปยัง ท่านพลเอกประวิตรผ่านท่านนายกรัฐมนตรีผ่านท่านประธานอีกทีหนึ่ง ท่านพิสูจน์ง่ายนิดเดียวครับถ้าท่านจำไม่ได้ว่า serial number 20 เรือนของท่านอยู่ที่ไหนผมมีอยู่ที่มืออยู่ในนี้หมดแล้วยี่ห้ออะไรปาเต้ AP บลองปัง โรเล็กซ์ทั้งหมดนี้อยู่ในมือผมง่ายนิดเดียวครับผมเสนอท่านนิดเดียว ถ้าคืนนี้ ท่านไปที่พารากอนใกล้ที่สุดเลย มีครบทุกยี่ห้อเอา serial number ที่อยู่ในมือผมนี้ไปตรวจสอบไม่แน่พรุ่งนี้ผมโหวตไว้วางใจให้พลเอกประวิตรด้วย ขอท้าเลยครับวันนี้ผมขอท้าท่านกลางสภาเอาข้อมูลที่มีอยู่ในผมรู้ท่านจำไม่ได้ไม่รู้ครับ ว่า ราคาเท่าไหร่ รุ่นไหนบ้าง จำนวนเท่าไหร่หมายเลข serial อะไรมีรุ่นไหนบ้างทั้งหมดอยู่ในมือผมอยู่นี่เหรอครับ แล้วจริงๆแล้ว ผมอยากจะแนะนำให้ท่านไปตั้งแต่วันนี้คืนนี้พารากอนยังเปิดอยู่ครับท่านยังไปทำได้อยู่ แต่ถ้าท่านทำไม่ได้นี่ผมอยากจะบอกให้ว่าผมเองก็ไม่ใช่ว่าไม่รู้เรื่องพวกนี้นะครับอาจจะไม่รู้เท่าท่าน ก็รู้กับเขาบ้างเหมือนกัน พวกนี้นี่เวลานี่จะนาฬิกาจะเอาซ่อมนี่ไปที่พารากอนเวลาจะซ่อมออกมาเนี่ยเขาต้องเอาใบออกมาว่า serial เนี่ยเจ้าของชื่ออะไร นะครับแล้วก็ไอ้พวกนี้นี่ออกมายังไง
ครับไปเรื่องต่อไปเลยครับซ้ำประเด็นแล้วครับกับผู้อภิปรายคนก่อนเชิญต่อ
ไม่ซ้ำแน่นอนครับท่านมีมากกว่านั้นครับ
ครับเชิญไปเรื่องต่อไปเลยครับครับ
ครับ จะจบแล้วครับท่านอีกนิดเดียวครับและประเด็นนี้นี่ถ้า รู้มากไปกว่านั้นก็คือนาฬิกาพวกนี้นี่คนไทยทำงานเยอะนะครับเราไปที่สวิตเซอร์แลนด์นี่คนไทยที่รักในประชาธิปไตยทำงานอยู่กับแบรนด์ยี่ห้อพวกนี้เยอะไปที่ไหนก็มีคนพูดภาษาไทยพูดเรื่องนาฬิกาพวกนี้สามารถที่จะตรวจสอบได้ทันทีครับอันนี้นี่เป็นเรื่องที่ ถ้าต้องการที่จะแสดง ความบริสุทธิ์ความสุจริตให้ไว้วางใจได้พลเอกประวิตรท่านไปพารากอนคืนนี้ได้เลยครับ
กรุณารักษามารยาทหน่อยนะครับ เสียงดังนะครับ ถ้าจะคุยกันก็คงข้างนอกแล้วครับขออนุญาตครับท่านประธาน ผมไม่เคยทำพฤติกรรมแบบนี้
ครับ ขอท่านสมาชิกได้ ให้เกียรติ กันด้วยนะครับเพราะตอนที่ท่านสมาชิกเราอภิปราย ท่านนายกท่านก็นั่งฟัง แต่ที่นี้พอท่านชี้แจงเราก็ฟังบ้างนะครับ ไม่ใช่คุยกันแข่ง
คือท่านนายกเนี่ย ท่านกลับไปข้างหลังท่านไปบอกคนเขียนโพยท่านนะครับ คือถ้าไม่ชัวร์อย่าเขียนมามันดูด้อยค่านายกรัฐมนตรีที่เคารพของประเทศไทยของผม ประเด็นที่หนึ่งครับ ท่านบอกว่า โอ้ย บริษัทปตท.บริษัทลูกนี่เขาไปซื้อหุ้น 148,000 ล้านบาทที่แฟรงก์เฟิร์ต เขาเป็นเอกชน เดี๋ยวรัฐมนตรีต้องตอบนะรัฐมนตรีนั่งอยู่เคยเป็นประธานบริษัทนี้ไม่ใช่เหรอ เอกชนจะไปซื้ออะไรก็แล้วแต่แต่เขาเป็นบริษัทลูกของปตท.ปตท.จะไปซื้อหุ้นเงินระดับแสนกว่าล้านต้องขอรัฐมนตรี ท่านนายกไม่รู้อย่าพยายามตอบทุกเรื่อง แล้วมันเสียของอ่ะกลายเป็นนายกผมด้อยค่า เรื่องที่สองท่านบอกว่าพลังงาน ในก๊าซธรรมชาติโอ้ยเขาขุดได้ปกติไม่รู้อย่าตอบครับ ข่าวออกมาเมื่อช่วงเช้า ท่านประธานครับแก๊สในบ่อเนี่ยนะฮะ มันมาจากหลายแหล่ง หลักก็คือผลิตในประเทศ 65% ท่านรัฐมนตรีก็รู้ ว่าตอนนี้มันลดลง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เพราะมันมีกรณีปัญหาอนุญาโตตุลาการระหว่างเชฟรอนกับโททาล ที่บริษัทเขาฟ้องร้องประเทศไทย บางบ่อมันก็ขึ้นได้บงกฎเอราวัณ แต่ส่วนหนึ่งเรานำเข้าจากพม่าแหล่งไดอานาอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่านำเข้าจากพม่า 17% แต่รัฐบาลไทยไปนำเข้ามาในประเทศไทย 18% ผมจะบอกท่านประธานว่า ท่านนายกไม่รู้อย่าพูด
แล้วล่าสุดครับ ถ้ามันดีอย่างนั้นในความพึงพอใจมันต้องมา นี่ล่าสุดสดต้นร้อนนี่ก่อนจะพูดผมแจ้งข่าวด่วนเลย ผลโพลของพี่น้องประชาชนซึ่งทำควบคู่ไปกับเราณวันนี้นะ ซึ่งออกมาแล้วแจ้งมาล่าสุด 22 กรกฎาคมเวลา 18 นาฬิกา ผลโหวตมติไม่ไว้วางใจ จากเครือข่ายภาคประชาชน ผ่านทีวี เอาอันนี้ผ่านทีวีก่อนนะกลุ่มราษฎรเขายังนับไม่จบเนี่ยอยู่แถวเนี้ยอยู่หน้า สภานี่ทีวี4ช่องครับ ช่อง 22 เนชั่นช่อง 23 เวิร์กพอยต์ช่อง 32 ไทยรัฐทีวี ช่อง 36 PPTV ผลโหวตเป็นดังนี้ ไม่ไว้วางใจ 89% ไว้วางใจ 11 นี่ยังไม่นับรวมโพลที่ไปทำว่าอยากได้ใครเป็นนายกนะ ถ้าไปดูโพลตรงนั้นนี่มันสวนกับทางความเป็นจริงผมว่าท่านจุรินทร์น่าจะขึ้นอยู่แถว1แถว2คือถ้าทำได้ดีขนาดนี้จริงๆมันต้อง ชื่นชมกันนะหรือว่า คนไทยไม่ให้ความเป็นธรรมกับท่านเอาละครับอันนี้ก็ถ้าพูดไปมันก็จะเหมือนกับ เหน็บแนมกันแต่ว่าความจริงมันเป็นอย่างนี้จริงๆแต่ว่า เรื่องรายละเอียดเรื่องเศรษฐกิจตัวเลขพวกนี้เนี่ยผมตั้งใจไว้จะพูดในอีกช่วงหนึ่ง วันนี้ก็เอาซะตอนนี้แหละพี่น้องเขากำลังชมและฝากตัวนี้ทีมงานท่านรัฐมนตรี ลองไปเช็คคอมเมนต์ ในโซเชียลตอนนี้สิ มีคนโทรมาบอกผมไลน์มาบอกผมว่า โซเชียลตอนนี้นี่คนด่า สวนทางกับ ที่พูดอยู่นี่มันไม่ใช่อ่ะ เนี่ย ถ้าผมไม่ได้สร้างเรื่องนะลองเข้าไปดูหน่อย คนฟังทางบ้านบอก ที่ท่านพูดอยู่นี่มัน ตรงกันข้าม
workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้